สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ ก.เกรียงไกรนะคะ พบกันอีกตามเคยค่ะสำหรับวันนี้มาลงรถใหม่ๆสดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เราลงมาไว้ให้เป็นตัวเลือกของลูกค้าเนาะนะคะ ยังโสดอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ติดจอง สามารถสั่งตามสเปคได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Mega Jo7E 210 แรงเทอร์โบ Common Rail นะคะคาซีนอกค่ะ หัวแคป มาพร้อมกับคันซียาวๆนะคะ แล้วก็ดูจากนะคะตรงนี้ก็จะเรียวปลายไปนิดนึงนะคะ จะเป็นเรียวปลายนิดนึงนะคะ ถ้าทำ3เมตร 3เมตร80 3เมตร60ได้นะคะ แล้วก็4เมตรได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะดูกันนะคะสำหรับ รถเก่านอก ดูหัวค่ะ ดูคาซีแล้วก็ดูตัวเครื่องนะคะ รถที่มานะคะก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ เพราะว่า ประกอบมาเลยนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ทำความสะอาดให้เรา แล้วก็เราก็จะมาทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างเครื่องล้างภายในนะคะ แล้วก็ทำคันซีใหม่นะคะ แต่อันนี้เราให้ดูงานจริงงานเรียวๆเลย ตอนนี้นะคะว่า เอ๊ะหัวที่เราได้มานะคะ มันผุไหมเครื่องที่เราได้มาจะสวยขนาดไหน แล้วก็คาซีที่เราได้มา ที่มันมาจาก ญี่ปุ่นเลยอะค่ะ มันจะสวยมันจะกี่ร้อยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนมากแล้วนะคะที่เราเลือกมาเนาะก็ 80% ถึง 90% ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าดูจากหัวของคันนี้แล้วนะคะ แล้วก็ดูจากคันซีของคันนี้แล้วนะคะ ก็แทบไม่มีผุเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูตัวเครื่องนะคะ อีกทีหนึ่งแล้วก็เราก็จะล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งแล้วก็จะถ่ายลงให้ดูอีกทีหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสั่งตามสเปคก็มาดูตัวรถตัวจริงได้ ที่อู่ ก.เกรียงไกร นะคะ นะคะ ดูจากสภาพหัวของคันนี้แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ถ้าเราดูจากภายนอกแบบนี้แล้วยังไม่มีผุเลยดูลูกค้าดูแค่กันชนของคันนี้นะ กันชนของเขานะคะ ดูนะคะเขาซับมาให้ด้านหน้าด้วยแบบนี้เนาะมีตัวกันนะคะ แต่ตัวนี้เราถอดออกแล้วก็เราไปชุบเป็น มีเนียมนะคะ ชุบให้ใหม่นะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ กันชนนอกของคันนี้นะคะ ยังอยู่แบบ 95 เลยนะคะ 95%นะคะ อีก 5% ก็จะล็อกนิดนึงข้างล่างนะคะ มันก็จะถลอกตรงนี้ก็คือ เขาขนส่งมานะคะ เกิดจากการขนส่งมานะคะ ดูจากหัวของคันนี้แล้วไม่มีบุบไม่มีพังไม่มีสนิมกินเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ 99% เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับหัวของคันนี้นะคะ สวยค่ะลูกค้าคันนี้สวยๆเลย สวยมากๆอย่าให้เขาใส่ล้อนะคะ แล้วก็ ลงให้ได้ก่อน 100% เนาะเดี๋ยวจะถ่ายเป็นตัวเครื่องกับคัสซีแล้วก็ภายในของคันนี้ให้ดูนะคะ ลงเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ใครที่สนใจสเปคไหนมาสั่งได้เลยนะคะ มาดูช่วงคันซีของเขานะตัวนี้เป็น JO7E 210 แรงเทอร์โบ common rail ระบบชิฟฟี่นะคะ
មានទឹកមានទឹកน้ำหา
เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นคัสซียาวๆเลยนะคะ เรียวปลายนิดนึงตรงนี้ค่ะนะคะ สามารถตัดออกได้สำหรับลูกค้าที่สั่งสเปค3เมตร6หรือสั่งสเปค4เมตรได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ทำได้เนาะนะคะ ถึง4เมตรทำได้เลยนะคะ หรือใครจะทำรถ ล่องธรรมดาน่าจะได้อยู่นะคะ ไม่ต้องใส่ดำนะคะ ลูกค้าสนใจแบบไหนลองมาสอบถามก่อนได้ 0832423843 ค่ะนะคะสำหรับเบอร์ติดต่อนะคะ พูดคุยนะคะ ปรึกษาที่จะทำรถนะคะ รถแบบไหนเนาะถังน้ำมันติดมากับตัวรถค่ะ ใหญ่ๆเลยนะคะ ประมาณ200 ลิตรได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคันซีนะคะคันซีของตัวนี้นะคะสวยมากๆค่ะนะคะ แทบไม่มีไม่ได้แทบนะคือไม่มีเลยนะคะ ไม่มีแบบผุเลยภายในเห็นไหมนะคะ ตรงข้างในลูกค้าคันซีของตัวนี้อยู่เกือบ 100% ไปเลย เกือบ 100% เลยนะคะสำหรับคันซีของคันนี้สวยมากๆ อันนี้คือเรายังไม่ได้ขัดหรือทำความสะอาดหรือทำสีอะไรเลยนะคะสำหรับคันซีของคันนี้นะคะ ส่วนเครื่องนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปล้างด้วยน้ำยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นนะคะเครื่องที่เป็นรถเก่านอกเนาะนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของการใช้งานมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราเลือกมาแต่ ดูสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเขาจะสตาร์ทเครื่องแล้ว อันนี้เติมน้ำเรียบร้อยสำหรับเครื่องของคันนี้ค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้เลย บางแยกได้เลย ลีลานิดนึงเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะคะ แล้วก็ เครื่องนิ่มมาก เร่งเครื่อง ก็จะเหลือภายในนะคะที่ยังไม่ให้ดูสำหรับเครื่องนะคะก็ที่ดูแล้วนะคะก็สวยมากๆค่ะเพราะว่าเราเลือกมาเองเนาะเราเห็นมาก่อนแล้วนะคะว่าสวยแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะเราถึงเลือกมาเนาะ เลยเสียงนิ่มกริบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู <laughs> พูดตกแล้วหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูภายในอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะก็ ทักแชทพูดคุยมาได้เลยนะคะที่ เพจหรือ Facebook นะคะอู่ ก.เกรียงไกรค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะใครมองหาอยู่นะคะ เล็กเอาหัวลง วันนี้แปลกเว้ย วันนี้แปลกไอ้เล็กมันกินนม มันเข้ามันจำศีลบอก เดี๋ยวดูภายในของคันนี้กันนะคะเดี๋ยวเขาจะขับไปเลยเนาะเพราะว่าเราเอามาลงแล้วก็จะขับภายในของคันนี้ก็ถ้ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะก็จะประมาณนี้ง่ายๆคือข้างในนะคะเขาจะใส่อะไหล่เข้ามาอัดอะไหล่เข้ามาข้างในอยู่แล้วนะคะเพราะว่า เขาจะทำแบบนี้ทุกคันนะคะมันก็เลยดูแบบเหมือนการใช้งานค่อนข้างจะ เยอะแต่ว่ามันไม่ใช่นะคะแค่เขาอัดอะไหล่มาแล้วเรามาเช็ดล้างทำความสะอาดถอดซักทำความสะอาดเนี่ยก็คือใช้ก็คือจะสวยเลยนะคะสวยเลยแหละนะคะจริงๆแล้วนะคะเขาอัดอะไหล่มาในนี้นะคะใช้เวลานานมากๆในการมานะคะก็ นานสำหรับเราอะก็ประมาณ40 วันนะคะหรือมากกว่านั้นนะแล้วบันไดนะคะก็ คันนี้มีบันไดด้วยนะคะใช่ไหม ทำไมมีข้างเดียว หนวดทำไมคันนี้มีบันไดข้างเดียว ไม่รู้บันไดอะไรเขาให้มาข้างเดียว
ใส่มาข้างเดียว
อ๋อมันมาจากนู่นมาข้างเดียวเขาก็ให้มาข้างเดียวอันนี้บันไดไม่ต้องเป็นห่วงค่ะลูกค้าเราจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะแล้วเราก็จะแต่งให้ใหม่หมดเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะแวะมาพูดคุยแวะมาชมได้สั่งต่อกระบะดำได้เลยนะคะที่อู่ ก.เกรียงไกรค่ะนะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันเป็นคลิปหน้านะคะแล้วก็อยากเห็นงานสดๆสวยๆแบบนี้นะคะมาเจอกันได้เลยนะคะที่อู่ ก.เกรียงไกรค่ะเรามีให้ชม หลายคันเลยนะคะ เข้าใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ประกอบเสร็จก็มีนะคะ ใครที่สนใจเนาะลูกค้าคนไหนที่สนใจเนาะนะคะ ก็แวะมาชมแวะมาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้รถสวยๆ สภาพนางฟ้าไปใช้งานค่ะนะคะ โทรมาสั่งจองหรือโทรมาพูดคุยกันได้ หรือมาดูงานจริงได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรเบอร์ติดต่อค่ะ 0832423843 นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ พูดคุยกับช่างได้เลยเนาะว่าเอาสเปคไหนยังไงนะคะได้เลยเนาะนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะนะคะที่รับชมนะคะคลิปวิดีโอของเราทุกๆคลิปนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะบริการทุกท่านค่ะ แล้วก็ยินดีที่จะถ่ายให้ลง ลงให้ดูถ่ายให้ลง เอ๊ยยังไง <laughs> ลงให้ดูนะคะทุกคันเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ